จากประเด็นที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่นางสาวธนิการพรพงษาโรจน์สสกทมพรรคพลังประชารัฐที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสเนื่องจากอยู่ระหว่างการไต่สวนในคดีเสียบบัตรแทนกันแต่กลับได้รับตำแหน่งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบคู่ชีวิตว่ายืนยันว่าคำสั่งศาลฎีกาถือเป็นคำสั่งที่ออกมาเพื่อให้บังคับใช้จากในกรณีดังกล่าวคุณวีระสมความคิดได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าในเมื่อคุณปารีณาไกรคุปต์เธอสงสัยและเรียกร้องความเป็นธรรมศาลฎีกาต้องออกมาตอบให้ชัดเจนว่ากรณีที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้สสหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างการไต่สวนของศาลดังเช่นในกรณีของปารีณาเมื่อศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสจึงไม่สามารถมาทำหน้าที่กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ได้คำสั่งของศาลฎีกาในกรณีของปารีณานี้จะมีผลผูกพันทุกองค์กรหรือไม่จะเป็นบรรทัดฐานที่ใช้กับกรณีอื่นๆด้วยหรือไม่หรือจะเป็นดุลพินิจของศาลตามพิจารณาเป็นรายการกรณีกรณีไปที่สำคัญเพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าใจตรงกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปปฏิบัติได้โดยไม่เกิดปัญหาการตีความที่ไม่ตรงกันขึ้นมาอีก #ตอบให้หมดข้อสงสัย